พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ หรือรัชกาลที่ แปด แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดนเบิร์ก ประเทศเยอรมนี วันดังกล่าวจึงถือเป็นวันสำคัญที่พสกนิกรไทยต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเสมอมา พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงได้รับการศึกษาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงมีพระราชอัธยาศัยสุภาพ อ่อนโยน และสนพระราชหฤทัยอย่างยิ่งในด้านการแพทย์ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระราชบิดาที่มุ่งพัฒนาสาธารณสุขของชาติ เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสละราชสมบัติ รัฐสภามีมติเอกฉันท์อัญเชิญพระองค์ ขณะมีพระชนมพรรษาเพียง เก้า พรรษา ขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด โดยมีคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทำหน้าที่ พระองค์เสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และเสด็จนิวัตอีกครั้งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แม้จะมีพระชนมายุยังน้อย แต่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจหลายประการที่เป็นคุณูปการต่อประเทศชาติ อาทิ การเสด็จราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในหลายท้องถิ่น เพื่อทรงรับฟังความเดือดร้อนและพระราชทานกำลังใจแก่ประชาชน การส่งเสริมการศึกษาและการแพทย์ พระองค์ทรงห่วงใยเยาวชน ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อสนับสนุนทุนการศึกษา และทรงวางรากฐานด้านการแพทย์ตามพระราชปณิธานของพระราชบิดา การพระราชทานรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งนับเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของไทย อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่ยังคงสะเทือนใจคนไทยทั้งชาติได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล เสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งบรมพิมาน พระบรมมหาราชวัง สิริพระชนมพรรษาเพียง ยี่สิบ พรรษา นับเป็นเหตุการณ์ที่น่าอาลัยยิ่งในประวัติศาสตร์ไทย หลังการเสด็จสวรรคต สมเด็จพระอนุชาเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ เก้า แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล จะทรงมีพระชนมชีพสั้น แต่พระราชจริยวัตรที่เปี่ยมด้วยความเมตตา พระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญเพื่อประชาชน และพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อชาติบ้านเมือง ยังคงสถิตอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบนิรันดร์